สวัสดีค่ะ Entertainment Now มาแล้วนะคะ วันนี้น้ำจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหนังเรื่องใหม่ของ Mono Original นะคะ เป็นหนังแนวโรแมนติกดราม่าค่ะ กับ See You Again นะคะ หนังเรื่องนี้จะมีความน่าสนใจ มีความพิเศษยังไง ไปพูดคุยกับทีมผู้กำกับผู้จัดและก็ทีมนักแสดงกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามจริงๆเถอะนะไม่คิดจะหาแฟนใหม่บ้างเหรอ มาเล่นอยู่แต่กับเด็กแบบเนี้ยเมื่อไหร่จะ move on
เจอกัน วันไหมบ๊ายบาย move แล้ว มันไม่ on เว้ย
ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวขอถามก่อนเลยว่าเรื่อง See You Again นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ช่วยเล่าให้เราฟังคร่าวๆได้ไหมคะ
ความรักครับ
ค่ะ
ก็ตอบไปแล้วไง
ความรักอย่างเดียวเลยเหรอ
ความรัก
พี่โอ๊ต spoil หน่อย spoil นิดนึง
ความรักแท้ๆเลย ความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้คือความรักต่างวัย
ค่ะ
ที่เกิดขึ้น แต่มันมีปัจจัยมีสาเหตุ คุณเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการสูญเสียคนรักเก่ากับการเจอคนที่เข้ามาในชีวิตและมีพฤติกรรมที่เหมือนกับคนรักเก่า มันทำให้อดคิดไม่ได้ว่าเธอกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
จุดเริ่มต้นในการทำโปรเจกต์หนังเรื่องนี้อะค่ะ เกิดขึ้นได้ยังไงคะ เพราะอะไรเราถึงสนใจอยากที่จะทำหนังเรื่องนี้
ทางคุณแม่เนี่ยได้บทจากพี่คมเดชแล้วก็เหมือนให้ทางบีกับคุณพ่ออ่านแล้วพออ่านปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นแนวความรักที่แตกต่างจากความรักที่เราจะเคยแบบเคยอ่านหรือเคยเจออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าน่าน่าทำมานำเสนอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายมาเป็น See You Again เนี่ยแหละค่ะ
อืมคราวนี้มาที่ฝั่งของนักแสดงกันบ้างค่ะ เป็นไงกันบ้างคะร่วมงานกันเพราะว่าเป็นคู่ที่แบบค่อนข้างต่างวัยกันเหมือนกันเนาะทำงานด้วยกันเป็นไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าตอนแรกกลัวพี่ตู่
อืม
ดุ
ทำไมเหรอคะกลัวทำไม
คนดุ
ดุ
ดูเหรอ
แบบนิ่งไม่ได้ดุค่ะตอนแรกแบบแค่นิ่ง แล้วแบบพูดแบบนิ่งๆหนูก็เลยกลัวว่าจะดุหรือเปล่าแล้วก็มันเป็นเรื่องแรกด้วยก็เลยแบบตื่นเต้นเรื่องการแสดงด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วพี่ตู่ล่ะคะทำงานกับน้องสตาร์เป็นไงบ้างคะ
ครับ นั่นแหละครับตอนแรกแรกน้องเขาเขากลัวเขาก็บอกกลัวเลย
เกรง
พูดเลยเหรอพูดว่ากลัวพี่ตู่อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่พี่พี่ตู่บอกถามไงว่าแบบทำไมนิ่งอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงหนูนิ่ง
เกรง ใช่ใช่ก็คือแป๊บเดียวเองครับ แค่ว่าเพราะว่าวันแรกเราก็โอเคแล้วก็ไม่กลัวแล้วก็บอกเขาไม่มีอะไรน่ากลัว พี่ตู่ใจดีอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ครับ เพราะว่าไม่เคยเล่นคู่กับนางเอกที่แบบว่าเด็กกว่าขนาดนี้อะไรเงี้ยเป็นอะไรที่ใหม่แต่ดีครับ
อ่ะพูดถึง character ใน
ครับ
ในหนังเรื่องนี้หน่อยค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยรับบทเป็นอะไรแล้วก็ character เนี่ยเล่นเล่นเป็นยังไงบ้างคะ
หนูนะคะรับบทเป็นวันใหม่ค่ะ character นะคะก็จะเป็นเด็กเรียบร้อยที่มีความตั้งใจมีความพยายามมาก ๆ ในการทำสิ่งสิ่งหนึ่งค่ะ แต่ว่าจะเป็นอะไรก็ต้องรอดูเลยนะคะ
ส่วนตัวผมเองนะครับ รับบทชื่อว่าไทยนะครับ ก็เป็นเป็นคุณแฟน เป็นคนรักเพื่อนรักครอบครัว รักคนรักของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็สูญเสียคนรักไปทำให้เกิดเนี่ยครับเรื่องราวทั้งหมดว่าเขา move on ไม่ได้จากคนคนนี้ จนเขาไปเจอกับวันใหม่ครับผม
แล้วในส่วนของ character ตัวละครกับ character ของเราเองล่ะคะ มีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไง แล้วก็มีวิธีการทำการบ้านเข้าถึงบทยังไงบ้าง
คือหนูรู้สึกว่าแตกต่างกันนิดนึงค่ะ เพราะว่าเหมือนตัวจริงของหนูเองก็จะแบบร่าเริงพูดเยอะใช่ไหมคะ
อืม
แต่ของวันใหม่เขาจะแบบนิ่งๆเงียบๆแต่ว่าร่าเริงเหมือนกัน แต่ว่าจะแบบแนวนิ่งๆมากกว่าเรียบร้อย
เป็นแบบ เด็กที่มีอะไรคิดอยู่ในหัวเยอะอะไรเงี้ย
ใช่คิดในหัว แล้วก็หนูทำการบ้านก็มีเรียน acting ด้วย
ค่ะ
เพื่อที่จะได้เข้าถึงตัวละครตัวนี้อะไรอย่างงี้
อืม
กดดันไหมน้องสตาร์เพราะว่าเป็นเรื่องแรกด้วย
กดดันค่ะตอนแรกก็คิดว่าแบบทำการบ้านมาโอเคแล้ว
อืม
แต่พอไปถึงในกองจริงๆใช่ไหมคะ ก็คือแบบกดดันนิดนึง
ใช่ไหมคะ เพราะว่าเจอรุ่นใหญ่เลย <laughs> ค่ะ
แต่ว่าพี่ออฟ แต่ว่าทุกคนใจดีหมดเลยค่ะ
แล้วในส่วนของ character พี่ตู่ล่ะคะ มีการทำการบ้านยังไงยากไหมคะ
ครับ พี่ออฟบอกว่าให้เล่นเป็นตัวเอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่
ตายแล้วแล้วที่เล่นไปทำไงล่ะเนี่ย
ที่เล่นมาผิดทั้งหมดเลยเนี่ย
ถ่ายจบแล้วใช่ไหมคะ
แก้ไม่ทันซะแล้ว
แก้ไม่ทันละ
เออ
คือตัวละครไทยนี่มีมีบุคลิกลักษณะคล้ายๆพี่ตู่อยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
คือในตัวละครนี้เป็นการใส่ข้อมูลเข้าไปในตัวเขาแล้วก็เวลาแสดงก็ใส่ความคิดเข้าไปแค่นั้นเอง
ครับ
เขาก็ทำได้แล้ว
ค่ะ เล่าถึงบรรยากาศในการถ่ายทำให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็บางคิวก็สนุกสนานค่ะเพราะซีนไม่ได้เครียดมากแบบก็
ค่ะ อืม
อืม
สบายๆแต่ในวันที่เราต้องมีดราม่าเนี่ยก็สองคนก็ต้องอยู่ในสมาธิในการทำการบ้านเพราะว่าเป็นซีนที่แบบมันต้องเป็นจุดที่สองคนเนี้ย
จุดพีคอ่ะ
พลิกหลายๆอย่างในการ
อืม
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 เส้นทางของแต่ละคนด้วยก็มีสลับกันไปค่ะแต่ส่วนมากก็จะสบายๆด้วยคุณพ่อเขาทำงานชิลๆแล้วค่ะแล้วนักแสดงก็ชิลด้วยก็เลยไม่มีอะไรกดดันมาก
ใช่ครับ ถ้ามีเสียงพี่ออฟในวอลเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ใช่เรื่องงาน
อุ๊ย
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องมุกมากกว่า
เรื่องมุกเออ
อ๋อ
เหมือนทดสอบมุกครับผม
ความไวเนี่ยอืม
อ๋อมีไหวพริบอ่ะ
ครับก็สบายๆครับในกอง
ค่ะ ก็คือไม่ดุเลย พี่ออฟไม่ดุเลยใช่ไหม
ไม่ดุเลย
ไม่ดู
ไม่เพราะว่าก่อนที่เราจะฉายทุกคนเป็นตัวละครแล้ว
ค่ะ
อืม
ทุกคนอ่านมาหมดแล้วทุกคนพร้อมแล้วมันไม่มีอะไรที่จะต้องไปซีเรียสไงเพราะฉะนั้นผู้กำกับก็มีหน้าที่อย่างเดียวก็แกล้งนักแสดง
อืม
แก
ให้รู้สึกว่าเบาไม่เครียดแล้วก็เข้าไปค่อยไปเครียดในฉากที่จำเป็นต้องเครียด
ชิลมากค่ะ
ค่ะใช่
เท่านั้นเอง
พี่ออฟล่ะคะทำงานกับน้องๆนักแสดงแล้วก็ทีมนักแสดงเซตนี้เนี่ยเป็นไงบ้างคะ
สนุกดีครับเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอุดมการณ์ของชีวิตผมในการทำงานอยู่แล้วคืองานทุกชิ้นที่ทำต้องทำด้วยความสุขความสนุกแล้วก็สบายสบายคนดูดูเราดูหนังของเราก็มีความสุข
ค่ะ อืม
อืม
แค่นั้น
ค่ะ พี่ตู่เนี่ยร้องเพลงเรื่องนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับพี่ร้อง
อ๋อพี่ออฟร้องเหรอ
เออ
ครับใช่ครับผมร้องเพลงครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่ตู่ช่วยเล่าถึง
ชื่อเพลง I Miss You ครับ
อ่า
ก็เป็นพี่เอกซีซั่นไฟว์เป็นคนแต่ง
ค่ะ
แล้วก็เป็นเพลงที่ก็พูดถึงถึงเรื่องราวในในหนังนี่แหละครับในภาพยนตร์ครับ
ค่ะ
ร้องยากไหม
ยากครับยากครับ
มันกึ่ง อาร์ แอนด์ บี นิดนึง
คีย์มันเป็นคีย์ที่สูงกว่าคีย์ปกติผมด้วยฮะแล้วก็แอบเหนื่อยนิดนึงเวลาร้อง
ไปฟังดูแล้วก็แล้วกัน
แต่ผมว่ามันเข้ากับหนังมากเลยอ่ะ
เข้ากับเนื้อเรื่องมากเลยค่ะ
หรอ
คือพอมันวางเพลงกับภาพด้วยกันแล้วผมรู้สึกว่ามันคือแบบโอ้โหมัน
อินเลย
ใช่เลยใช่ไหมคะ
มันใช่เลยครับ
อืมงั้นต้องรอติดตามกันเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ทีมนักแสดงที่มาพูดคุยกับเราแล้วก็รวมถึงผู้กำกับผู้จัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
ค่ะ
ับ
คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามนะคะกับ See You Again ทาง Monomax นะคะพล็อตเรื่องน่าสนใจมากๆค่ะ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งเรื่องให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำขอตัวลาไปก่อนเลย อย่าลืมติดตามรายการของเราย้อนหลังนะคะ ผ่านทุกช่องทางความบันเทิงของ Mono ยี่สิบเก้า เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บาย
See you again.